เราจะมาเล่นกันในเกม Crisis Action กันครับผมนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วใช้ปืน sniper นะครับ มันก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมได้มันแบบไม่ได้ถาวรนะครับ นะครับ ผมก็พยายามเก็บตังค์อยู่เนี่ย เราไปดูไอ้ปืนนั้นดีกว่าครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อย่าปืนโหดๆทั้งนั้นเลย อยากได้อย่างนั้นนะ เออ อยู่ไหนอะอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหนวะ ไม่ใช่ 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 มันอยู่ไหนอะ Red Wolf Red Wolf เหรอ อยู่ไหนอะแป๊บหนึ่งนะครับ คงไม่ คงไม่เจอหรอกครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ เรามาเล่นกันเลยนะครับ <laughs> เราต้อง เฮ้ย โทษครับ หมุนกล้องผิด เอ้ยเอออันนี้แหละ เออ นะครับเอ้ยแมวแมวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเราเพิ่ม ได้แล้วครับ มาแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โปรเกรส มาแล้วหุย มาแล้วหุย อย่า เออตาย ตายเละเรียบร้อย นี่แก้แค้นครับ ต้องคิดบัญชี เขาจะเฟซเฟิร์สแรกหมาเนี่ยฮะ พอเดียวมันเป็นกลุ่มเพื่อนผมเองแหละ อย่าตาย นี่เฮดช็อตส ปืนอะไรเนี่ย โอ้โห สายย่อสายย่อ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  เนี่ยอย่าเพิ่งเป็นเลยนะเขาขอร้องนะตัวเอง โอ้โห จอระเด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่า โอ้โห สิบเอ็ด my goodness fuck you โอ้โห what the fuck นะ โอ้โหดโหดโหดสายโหดสายโหด สายเจ๊สายย่อนี่ผมสายย่อสายเจ๊สายโหดเด้ เออสุดท้ายก็ถูกตาย สุดท้ายก็ตายครับ <laughs> โอ้โหสุดท้ายก็ตายครับ ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเน็ตอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับผมขอร้องแหละ เออ อือหือ อือหือ อือหื
Reloading.
อย่อก่อนถ้าเกิด reload อะ
Crazy. Unbelievable. Unstoppable.
โอ้สายโหดสายโหด
Dominating. Ace killer. Ace killer.
โอ้โห ดีมากสหาย
Ace killer.
ใคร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  เออ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวดิ โอ้โหทีมมันฆ่าได้สิบสี่ทีมเราสี่สิบเอ็ดครับสลับตัวกันชัดๆ สายแม่น สายสายเจ๊ สายเจ๊สายย่อสายเจ๊สายโหดสายแม่น
So crazy. Unbelievable. Unstoppable. Dominating.
โอ้
Ace killer.
อือหือแม่นสุดๆอือหือสุดยอดครับ มาเฟีย เอ ไอ ผมยอมรับสุดยอดครับ ก็คือตัวผมนี่เอง <laughs> แต่ผมก็สู้ไอ้พวก ไอ้พวกอะไรวะ พวกอะไรอะพวกที่มันเก่งๆกว่าผมมันมีตั้งเยอะครับ ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก เอาใหม่ครับ สนุกกันเยอะเลย <laughs> สนุกสนุก สนุกจริงๆเลย
That's great.
ก็จะเฟซนักหนาต้องขอโทษด้วยนะครับ มัน เออหยุดคุยกันไม่ได้ครับ
Round start.
ไปหยุดตรงนั้นดีกว่า <laughs> หนุกไปเยอะเลย
First blood.
อื้อหือ อื้อหือ
Invincible. So crazy.
ใครด่าเราบ้าวะ
Unbelievable.
เออ
Unstoppable.
ดูมันเดียว คือมันฆ่าได้คนเดียว ผมฆ่ามันได้ตั้งหกคนน่ะ แค่ปืนคนเดียวก็ต้องค่อยๆยิง ไม่งั้นเดี๋ยวกระสุนหมดตายเลย
Double kill. Double kill. Invincible. So crazy.
เออ
Invincible. Unstoppable. Dominating. So crazy.
เออ โอ้โห What the fuck
Double kill. Invincible. So crazy. Unbelievable. Unstoppable. Dominating.
เออ โอ้โห แม่นสุดๆ ทีมตูชนะแน่เชื่อเดียว แต่ประมาทก็ไม่ดีนะครับ เกมนี้ผมรับรอง เกมนี้อย่าประมาทเด็ดขาด
Double kill.
Invincible. So crazy. Unbelievable.
แม่นปะ โอ้โห
Unstoppable.
ฆ่าได้เท่าไหร่ไหมเนี่ย
Dominating. Ace Killer.
ผมสาบานนะครับผมไม่ได้โปรนะครับดูครับผมไม่ได้โปรนะครับ ผมพูดจริงๆนะผมไม่ได้โปร
Double kill.
เออ
Double kill. Invincible. So crazy. Unbelievable. Unstoppable.
แม่นปะ
Dominating. Ace Killer. Ace Killer.
โอ้ my goodness son of a bitch fuck you โอ้โห โหดๆครับสายโหด โอ้สังหารสี่สิบเอ็ดเยอะสุดครับ แป๊บนึงนะครับลบข้อความก่อน เออ อ้าว อะไรเนี่ย <laughs> ไบโอไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ครับ ไบโอครับ เดี๋ยวดี มันมีแต่ห้องเต็มๆนั้นเลย ไม่ได้ นี่ ไบโอเทมโปนี่ก็เต็มครับ มีห้องอะไรให้ผมเล่นบ้าง อะไรล่ะ โอ้ย เตรียมตัว
Go, go, go!
ห้องอะไรเนี่ย ยังไม่เคยเข้า ไอ้ด่านนี้ผมยังไม่เคยรู้สึกว่าจะไม่เคยเข้านะครับ ให้ดูอีกแล้วโอ้ย มันเล่นอะไรอะ เล่นยังไงอะ เล่นยังไงฮะ ไปเล่นห้องอื่นก็ได้ สิ่ง เฮ้ย ได้แล้ว ขอบคุณ พระเจ้า โอ้ my goodness ได้เล่นแล้วครับ นะครับ <laughs> แม่
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยค่ะจากคณะ
เออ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 ตายตายตาย ตายตายตาย อ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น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 เพื่อนอย่าเพิ่งยิง นี่เราจะต้องรออีกนานไหมเนี่ย แล้วดูมันเล่นก็ได้ครับ โอ้โห ผ ปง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 อือตาย
คือเรื่องตั้งแต่ อนุญาตไม่เกินสามสิบวัน ถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาต สำหรับผู้ประกอบการที่ค้างชำระนะคะมีทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบหกราย
อือ อือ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  เดี๋ยวก็ตายพอดีหรอก
ทวงถามในสัปดาห์นี้ นายวิริยาคำดวงทองนายกสมาคมเคเบิลแห่งประเทศไทยนะคะ บอกว่ากรณีนี้เป็นเรื่องของผู้ประกอบการและก็กสทชที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายทางสมาคมไม่มีอำนาจไปบังคับทั้งสองฝ่ายนั่นก็คือทางช่องรายการและก็กสทชได้แต่ในอนาคตอาจจะเข้าไปหารือกับกสทชให้รับทราบถึงความเดือดร้อนของผู้ประกอบการจากภาวะเศรษฐกิจเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันเกี่ยวกับการลดค่าธรรมเนียมหรือการยกเลิกใบอนุญาตว่าสามารถทำได้
เฮ้ยเพิ่งรู้นะครับเนี่ยมันมีห้องตรงนี้แหละ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาติดตามวิกฤตปัญหาที่เกิดขึ้นในลำน้ำแม่กลองซึ่งถ้าหากว่ามาจากเรื่องของน้ำเน่าเสีย
ระวังนะหนูระวังนะหนู คิกคิก
เดี๋ยวมาดูกันว่าสาเหตุจากอะไรที่ทำให้กระเบนราหูตายเกลื่อนก่อนหน้านี้ครับ
ยี่ปีศาจ
ชาวบ้านตำบลบางแก้วจังหวัดสมุทรสงครามเดือดร้อนหนักจากน้ำเน่าเสียบริเวณดอนหอยลอย
ก็ยิงแม่อู้
คาดว่าฝนที่ตกลงมาได้ชะล้างสารพิษที่อยู่ตามหน้าดินรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมลักลอบปล่อยน้ำเสียลงมาเจือปนในช่วงนี้ด้วย ติดตามในไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงหน้า
อีกนานไหมครับเนี่ย
การดูแลตัวเองจะสนุกยิ่งขึ้นกับ เอ็ม ที แอล เพราะยิ่งฟิตยิ่งกินอาหารสุขภาพ
เซ็งเลย
ก็ยิ่งได้ ยิ่งออกไปพักผ่อนก็ยิ่งได้ ยิ่งตรวจสุขภาพ การเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตและการเงินรวมทั้งการทำได้ตามเป้าหมายก็ยิ่งได้เหมือนกันสมัครฟรีรับ
ว้าแย่จัง
e-sticker เอ็ม ที แอล
ในห้องอื่นก็ได้ครับ
เพื่อชีวิตที่ดีทั้งหกด้านสมัครฟรีรับ e-sticker กับกิจกรรมในโครงการเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพียบถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้โหลดแอปและลงทะเบียนกับ
เออ
เอ็ม ที แอล Six Pack เพื่อชีวิตที่ดีทั้งหก
มาไปห้องอื่นก็ได้ ไป <laughs> ขาดไม่ได้ครับอ้าว เออช่างมันเถอะครับ ตกท้ายครับ อีกแล้วเหรอ
Go, go, go!
มันตึบ เดี๋ยวเดี๋ยว ปัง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 รังปัง แล้วรอบที่สอง บงโป่ง โป่ง ผู้บริ นี่ Desert Eagle สายล็อกครับสายล็อก อืมปืน โป่ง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  อย่า อย่าได้มาแล้วครับผม อย่า อย่า อย่ายิงให้หมดอย่าให้เหลือ เริ่ม ปืนอะไรเนี่ยยังไม่เคยใช้เลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเทวดาทุกองค์ทุกท่าน ขอบารมีท่านนี้ได้โปรดรับรู้
อีกแล้ว มาเลย เป็นไงแม่นป่ะครับ อะไรล่ะเนี่ย อีกแล้ว เออ ดูดิครับได้คะแนนเยอะกว่าเดิมปะ อ่านะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอ ก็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  ก็ก็อะไรล่ะ ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ see you again จุ๊บจุ๊บ see you again วันไหนแล้วแต่บ๊ายบาย